คุณรู้ไหม ว่ามันเจ็บปวดขนาดไหน ที่ถูกคนที่เรารักหลอกลวงซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ฉันไม่ได้หลอกคุณฉันพูดความจริงนะ
งั้นพิสูจน์มา
พิสูจน์อะไรอ่ะ โอ๊ยอิ๋วอิ๋ว พี่ภาค พี่ภาค
ขอโทษนะใหม่ พี่มีเรื่องจะคุยกับมีดี้
โถ่ย
คราวนี้คุณหนีผมไม่พ้นละ มีดี้
อย่าทำอะไรมีดีนะ คุณอย่าเข้ามานะ
แผลเก่ายังไม่หาย นี่คุณจะทำร้ายผมซ้ำอีกแล้วเหรอ ผมจะให้โอกาสคุณอีกครั้งนะมีดี้ คุณบอกมา ว่าคุณจะเลือกใคร ระหว่างผม กับไอ้สันติ
ฉันเลือกคุณแต่คุณอย่าทำอะไรฉันนะ
คุณโกหกไม่เก่งเลยนะ คุณรู้ไหม ว่ามันเจ็บปวดขนาดไหน ที่ถูกคนที่เรารักหลอกลวงซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ฉันไม่ได้หลอกคุณฉันพูดความจริงนะ
งั้นพิสูจน์มา
พิสูจน์อะไรอ่ะ จะให้ฉันหาคุณสันติเดี๋ยวนี้ได้ไหม
ไม่ต้อง คุณไปกับผม
ไปไหน
ไปตาย ผมจะพิสูจน์ความรักของเรา ด้วยกันตายไปพร้อมกัน
ไปนะภาค
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้